ยังไม่ร้อนเงินมากคือเพิ่งปลูกผมเสร็จค่ะอยากทำทรงตั้งหม้อนางนพมาศไม่ได้ทำสักทีจุกเล็กไม่เอาไม่ผ่านนะ ช่วงนี้กลับมารับงานแล้วใช่ค่ะ ยังไม่ร้อนเงินมากแต่ว่าคือเพิ่งปลูกผมเสร็จค่ะใช่ค่ะเพิ่งปลูกผมเสร็จแล้วก็เพิ่งมารับงานได้อาทิตย์2อาทิตย์ใช่เพราะว่าผมเริ่มโดนสเปรย์ได้ละ ค่ะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะกระชากให้ดู
ใช่แต่ยังกระชากตอนนี้ไม่ได้เพราะน้องยังเป็นตอเล็กอยู่ใช่ค่ะก็รอน้องเติบโต
ยังไงคะสาเหตุคือทำไมถึงได้ไปปลูกผมแจ็คกี้ขนาด
คือ ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนถ้าใครติดตามจะรู้เลยว่าแจ็คกี้ไปทำศัลยกรรมมาแล้วมันเหมือนแบบหน้าผากมันก็จะดูตัดๆเป็นแผลหน่อยใช่แต่ว่า ก็เห็นฤกษ์งามยามดีทุกอย่างรวมถึงว่าเพื่อนก็ไปปลูกด้วยค่ะก็ไปเป็นแก๊งสเตอร์ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะแต่แค่ว่า เหมือนอยู่ในช่วงผลัดใบเขาใช้คำว่าช่วงผลัดใบก็คือผมที่ปลูกไปก็อาจจะมีร่วงแล้วก็เหมือนมี ผมที่แบบเป็นเส้นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมามันก็จะทำให้ดูไม่เป็นคนใส่วิกมากเหมือนเมื่อก่อนคือเราเห็นถึงปัญหาอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเราก็พยายามแก้ไขว่าโอเคทรงผมอะไรที่เราจะพอทำได้อะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีทรงในใจไม่ได้เป็นปมอะไรแต่ว่ามีทรงในใจที่อยากทำมากๆแล้วอยากทำให้ได้สักทีอ่ะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าการปลูกลูกผมครั้งนี้หวังว่าจะได้ทำผมทรงนั้นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำค่ะใช่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
พอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นทรงประมาณไหนที่เรา
ที่อยากทำมาเหรออยากทำทรงตั้งหม้อนางนพมาศ
อ๋ออยากตั้งหม้อ
อยากทำทรงตั้งหม้อนางนพมาศมาหลายปีแล้วคุณพี่ไม่ได้ทำสักทีโอ้ก็แบบ
เราก็อยากโชว์โครงหน้าสวยๆเนาะ
เราอยากโชว์โครงนั่งด้วยส่วนหนึ่งเราอยากมีหม้ออยู่บนหัวนึกออกมาคือแบบมันต้องใหญ่พอสมควรคือจุกเล็กไม่เอาไม่ผ่านนะคืออยากได้จุกใหญ่อยากได้ความแบบใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากได้ความไรผมที่มันแบบมันเริ่มดึงตั้งแต่ห่างคิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยมันเป็นความใฝ่ฝันที่ไม่กล้าฝันใช่ ยังเพราะว่ามันเป็นตอเล็กๆอยู่เหมือนชำข้าวอ่ะพี่เขาเรียกชำข้าวปะปลูกข้าวอ่ะเหมือนปลูกข้าวอ่ะ ตอนนี้เหมือนน้องยังเป็นรากอ่อน ใช่ค่ะ
คาดว่าเราจะได้เห็น
อีกสัก6 เดือนหนูว่าน่าจะเริ่มดึงได้ละ